ก็ถามว่าเป็นครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกเราก็เคยเรียนด้วยกันโดนตอนเด็กๆนะตั้งแต่ประถมแต่คือเราสองคนเนี่ยอยู่คนละชั้น
ไม่เคยเจอกันเลยดีกว่าไม่เคยเจอโรงเรียนเดียวกันไม่เคยเจอกันบ้านใกล้กันไม่เคยเจอกัน
เรื่องแรกไม่เคยเจอกัน ใช่ ก็พอไม่ได้ไปรู้จักอีกทีหนึ่งก็ตอนที่เราไปเที่ยวป่าด้วยกัน
แต่แวบแรกเห็นพี่บอยเนี่ยคือถอดเสื้อ แบบอ้วนๆผิวมันๆแล้วเหงื่อตกๆไง
เลยแซวเราว่าโหพี่ คือไงโอ้พี่กินอยู่ได้กินอะไรคืออ้วนแล้วก็เรานั่งถอดเสื้อก็เลยบอกว่าโหอย่างกับพระสังฆจาย
อยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆและก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใครมาเคียงข้างอยู่ลำพังกับความอ้างว้างนั่งมองดูแสงรำไรของดวงตะวันจะลับไป เมื่อมองจันทร์ที่ลอยขึ้นมาดึกดื่นอย่างนี้และเพื่อนที่มีที่ดีที่สุดคือมองข้างอยู่เงาเงาอย่างคนที่ปล่อยวางก็อยู่อย่างนี้จนชินไอ้คนไม่รู้ก็คอยจะถามทำไมไม่หาใคร สักคน เข้าใจ และรักจริง
พี่บอยคะ พี่บอย
มากเกิน
ไอ้อ้วน พี่นี่พี่จะมายืนหล่ออะไรแถวนี้เนี่ย นี่เรามาเที่ยวป่ากันนะ และนี่คนหรือพระสังกระจายคะเนี่ย พี่คะไปช่วยหนูขนของเลยค่ะ มาช่วยเก็บของหน่อย พี่บอย พี่บอยเร็วๆพี่
ใช
พี่บอย
่เลย
พี่บอยเร็วๆพี่
โดนใจฉันเลย
มาช่วยเก็บของหน่อย
ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง
พี่บอย เฮ้ย ไอ้อ้วน พี่มาช่วยหนูเก็บของสิ พี่จะเหม่ออะไรนักหนาเนี่ย
โหหนูถึกอย่างหนูตกเหวไม่ตายเลย
พี่ถ้าพูดอย่างนี้พี่เดินกลับกรุงเทพไปเลย
ไม่กล้าพี่จีบหนู
เฮ้ย พูดเล่นพูดจริงเนี่ย
ใช่พี่จีบจริง
แต่ศัตรูพี่อาจจะเพิ่มอีกเป็นเยอะเลยนะ
ๆแล้วพี่จะลองดู
อ้าวโอเค อยากลองดูก็ลองดู
และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของผมกับน้องปา
เราตัดสินใจแบบทำ present เนี้ยขึ้นมาเพราะว่าเราคุยกันเลยนะคะว่าเราอยากเก็บ present เนี้ยไว้ดูตอนแก่
ได้มาดูว่าตอนแก่เฒ่าเรายังใช้ชีวิตกันอยู่มาตั้งกี่ปีต้องอายุกันเท่าไหร่
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต
สิ่งสำคัญที่บอยทำให้เห็นเลยคือความเป็นผู้นำเขาช่วยเหลือทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราตัดสินใจแล้วไม่ผิดแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะใช่
คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้ง ฉันกำหนดเองในเส้นทาง
เราเหมือนเราได้เพื่อนแท้แบบเป็นเพื่อนแท้เพื่อนตายคนนึงเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนจักรยานขี่เองไม่ดีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนฉันกับเธอ
ผมชอบพาพ่อแม่ไปเที่ยวชอบไปต่างจังหวัดเงี้ยชอบพาเขาไปก็เลยชวนบ้านน้องปลาเขาไปก็หลายๆทริปก็ไปเที่ยวกันมาก็สนุกสนานว่าแม่น้องปลาเป็นคนน่ารักคุยกันมาคบกันมาสักพักหนึ่ง ก็แม่ก็เริ่มน้องปลาเริ่มเข้ามาที่บ้านนะน้องปลาเข้ามาปุ๊บเลิกงานก็มาช่วยมานู่นมานี่จนวันหนึ่งแม่เขาเห็นแล้วว่าน้องปลาเขา พร้อมที่จะเป็นลูกสะใภ้เขาก็เลยมาว่าแต่งงานกันไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะดูแลหนูตลอดไป แล้วก็จะดูแลหนูให้ดีแล้วก็ครอบครัวของหนูด้วยเหมือนเสมือนครอบครัวของพี่เอง
จักรยาน เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง